ค่ะและต่อไปนะคะก็จะมาดูกันในหน้าที่ 79 นะคะ ในหน้าที่ 79 ค่ะ โจทย์ใหญ่นะคะบอกเราว่าวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบยาวนิดนึงนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือนักเรียนดูตัวอย่างนะคะให้เราวงนะคะวงรอบเลยสิ่งที่โจทย์ถามเห็นไหมคะตามตัวอย่าง ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกให้เราขีดเส้นใต้นะคะ เทคนิคนิดนึงสิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่โจทย์ให้ออกมาเป็นตัวเลขเห็นไหมเอ่ย2จำนวน เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นตัวเลขตรงไหนแล้วหน้าตัวเลขอะค่ะมันจะมีเป็นข้อความอยู่เห็นไหมคะหน้าตัวเลขเป็นข้อความนะคะก็ขีดเส้นจุดๆๆจนถึงหน่วยมันเลยตรงนี้นะคะ ไปดูที่ข้อ1กันเนาะนะคะตัวอย่างนักเรียนก็ลองดูนะคะอันนี้ไปดูข้อ1ค่ะโจทย์บอกว่า ร้านขายไข่ มีไข่ไก่431ฟองเห็นไหมคะ ขายไป218ฟอง เหลือไข่ไก่กี่ฟอง นะคะอีกรอบนึงเนาะร้านขายไข่ไก่มีไข่ไก่431ฟองขายไปอย่าลืมนะขายไปแสดงว่ามันหายไปมันหมดไปมัน ไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะคะ มันจะต้องน้อยกว่าเดิมถูกไหมนะคะ ขายไป218ฟองเหลือไข่ไก่กี่ฟองนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่โจทย์อยากรู้สิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คืออะไร ดูนะเหลือไข่ไก่กี่ฟองเห็นไหมคะนี่แหละสิ่งที่โจทย์อยากรู้และสิ่งที่โจทย์ บอกนะคะให้เราขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกให้เราขีดเส้นใต้นะคะขออภัยนะคะคุณครู ไม่มีไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้เนาะนะคะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะย้ำเนาะ <laughs> ใช้ไม้บรรทัดนะคะคุณครูขออภัยไม่มีไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ1เส้นเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเห็นไหมคะทีนี้ค่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะถ้านักเรียนเห็นคำว่าขายไปให้เพื่อนไป อะไรล่ะกินไปทานไปซื้ออันนั้นไปซื้ออันนี้ไปนั่นคือมันไม่เหลือเท่าเดิมมันจะต้องเหลือน้อยกว่าเดิมนะคะการลบคำตอบที่ได้จะต้องน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นในข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอามันมาทำอะไรกัน ลบกันนะคะเขียนลงไป431ลบ 218 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิม 431 ลบ 218 เท่ากับ ก็นักเรียนก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย โอเคเนาะ ต่อไปค่ะ นักเรียนลองทำเองเนาะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ โจทย์บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย 357 คน และนักเรียนหญิง 542 คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน อ่านโจทย์นะคะ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูเนาะ เขาบอกโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนชาย 357 แล้วก็มีนักเรียนหญิง 542 อยากรู้ว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดก็คือต้องเอามันมาทำอะไรกัน เอามันมารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็ต้องเอามันมาบวกกันนะคะเขียนลงไปนะ แล้วคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะสำหรับหน้านี้จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้นักเรียนดูเนาะแล้วนักเรียนก็ฝึกลองหาคำตอบเองนะคะ542 บรรทัดบนเราจะใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยม ส่วนบรรทัดล่างเราจะใส่ตัวเลขลงไป แต่ว่าให้นักเรียนหาคำตอบมาใส่ เท่ากับนักเรียนหาคำตอบนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ โอเคนะ แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขไทยตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ ข้อสุดท้ายของหน้านี้เนาะโจทย์บอกว่าลุงมีไก่ 245 ตัว ซื้อมาเพิ่ม แสดงว่าตอนแรกมีเท่านี้ ซื้อมาเพิ่มก็ต้องมีมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ ข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรกันแน่เลย <laughs> ลุงมีไก่ทั้งหมดกี่ตัวตอนแรกมีเท่านี้ ซื้อมาเพิ่มอีกเท่านี้ แสดงว่าทั้งหมดมีกี่ตัว ข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรกัน เอามันมาบวกกันนะคะ245 บวก 100 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 245 บวก 100 เท่ากับหาคำตอบ แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกเนาะ แล้วก็วงกลมข้อความสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะ นักเรียนก็คิดแล้วก็หาคำตอบลงไปเนาะสำหรับหน้า 79 นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูในหน้าที่ 80 นะคะ ในหน้าที่ 80 คุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะเดี๋ยวจะให้เขียนส่งคุณครูนะในหน้า 80 นะคะเหมือนเดิมเลย เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ อันนี้ไม่ต้องขีดแล้ว ไม่ต้องขีดเส้น ไม่ต้องวงกลมแล้ว ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ 2 บรรทัด แล้วก็หาคำตอบให้คุณครูเนาะ ข้อที่ 1 ถามว่า มานีปลูกมะละกอ 215 ต้น ปลูกกล้วย 144 ต้น มานีปลูกมะละกอและกล้วยทั้งหมดกี่ต้น บอกใบ้ให้ ข้อนี้ก็ต้องเอามารวมกัน การรวมก็คือเอามันมาบวกกันใช่ไหมคะ 215 บวก 144 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โอเคนะคะเนาะนักเรียนก็ เอามาเขียนนี้เหมือนเดิม 215 บวก 144 นะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเศษกระดาษขึ้นมาคิดซินะ แล้วก็ใส่คำตอบลงไป ใส่คำตอบลงไป เท่านี้เองนะคะ ในหน้า 80 มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ